สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์บาสจะพาพวกเรานะครับ ไปเรียนรู้ในรายวิชาพละศึกษานะครับ ในหัวข้อการจับไม้เทเบิลเทนนิสนะครับ ว่ามีลักษณะและวิธีการจับนะครับ อย่างไรมีกี่แบบนะครับ และการจับอย่างไรจึงจะถูกต้องนะครับนะพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูกันเลย นะครับ พร้อมแล้วเรามาเรียนรู้นะครับในการจับไม้ลักษณะที่1นะครับการจับไม้เทเบิลเทนนิสนะครับ จะมีการจับอยู่2แบบด้วยกันนะครับ แบบที่1คือการจับแบบ shake hand นะครับ แบบที่2คือการจับแบบปากกาหรือว่าการจับไม้จีนนะครับ เดี๋ยว teacher นะครับจะสอนการจับแบบที่1ก่อนนะครับ คือแบบ shake hand นะครับ หรือว่าการจับแบบจับมือนะ โดยนะครับให้นักเรียนนะครับ ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะครับ จับไปที่ด้านหัวของไม้นะครับ ส่วนหัวของไม้แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับใช้มือข้างที่ถนัดนะจับไปที่บริเวณด้ามไม้นะครับ โดยที่ลักษณะ ของด้ามไม้จะต้องอยู่ระหว่างกลางนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ หลังจากนั้น ให้ใช้นิ้วนะครับกำรอบบริเวณด้ามไม้ โดยที่ลักษณะนิ้วชี้นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ สำหรับการจับแบบที่1นะครับ หรือว่าการจับแบบ shake hand นะมีประโยชน์คือสามารถเล่นได้ทั้ง2หน้าไม้นะครับ2หน้าไม้คืออะไรคือเมื่อลูกปิงปองนะครับ มาในลักษณะด้าน forehand นะครับ ด้าน forehand เราก็สามารถเล่นได้ นะครับ ถนัดนะ หรือถ้าลักษณะลูกเทเบิลเทนนิสนะครับ มาในลักษณะแบ็คแฮนด์เราก็จะสามารถเล่นได้ในลักษณะแบ็คแฮนด์แบบนี้ครับ หรือหน้ามือและหลังมือนั่นเอง ต่อไปนะครับจะเป็นการจับแบบที่2แบบที่2คือการจับแบบปากกาหรือว่าจับแบบไม้จีนนะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างในการจับ ระหว่างแบบที่2และแบบที่1เป็นอย่างมากนะครับ เรามาดูกัน แบบที่2นะครับ เหมือนเดิมให้นักเรียนใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะครับ จับไปที่บริเวณส่วนหัวของไม้ หลังจากนั้นนะครับ ใช้มือข้างที่ถนัดนะ จับไปที่บริเวณด้ามไม้โดยลักษณะการจับนะครับ ให้ใช้นะ2นิ้วนะครับ ระหว่างนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือนะครับ คีบไปบริเวณ ด้ามไม้แบบนี้ ดูใหม่นะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ใช้นิ้วทั้งสองนิ้วคีบเอาไว้ให้แน่น นะ เรียบร้อยครับ จับที่ถูกต้องนะครับด้านหลังจะต้องมีลักษณะแบบนี้ นิ้วทั้งสามนิ้วนะครับ ประคองไม้เอาไว้ นะ แบบนี้นะครับ ประโยชน์นะครับของการจับแบบนี้นะ จะทำให้การตีโฟร์แฮนด์นะครับหรือหน้ามือมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น นะครับแต่ข้อเสียคือจะทำให้เล่นด้านแบ็คแฮนด์นะครับหรือหลังมือได้ค่อนข้างยากเพราะว่าจะติดบริเวณนิ้วทั้ง3นะครับแบบนี้ นะครับเมื่อนักเรียนนะครับได้ฝึกจับทั้ง2แบบแล้วนะสามารถนำไปปรับใช้กับสไตล์การเล่นของตัวเองได้นะครับใครถนัดแบบไหนนะสามารถนำไปใช้ได้แต่ส่วนใหญ่นะครับที่จะนิยมใช้กันคือการจับแบบที่1นะครับคือแบบ shake hand เพราะว่าจะค่อนข้างสะดวกในการเล่นทั้ง2หน้าไม้ครับโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์นะครับ ต่อไปเดี๋ยวมาสเตอร์นะครับจะให้นักเรียนลองฝึกนะครับการสร้างความคุ้นเคยกับลูกเทเบิลเทนนิสกันบ้าง โดยแบบฝึกที่1นะครับให้นักเรียนนะ จับไม้ แบบใดแบบหนึ่งนะครับโดยมาสเตอร์จะเลือกการจับแบบที่1นะ หลังจากนั้นนะครับ เปิดหน้าไม้ไว้แบบนี้ นะเปิดหน้าไม้ไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ใช้ลูกเทเบิลเทนนิสนะครับวางลงไปที่ไม้ แล้วปล่อยนะครับพยายามประคองไว้ให้นิ่ง นะครับ ประคองไว้ให้นิ่ง นะ แบบนี้นะครับอาจจะจับเวลาก็ได้ประมาณนะครับ1นาทีหรือ5นาทีก็ได้นะครับเพื่อฝึกการประคองลูกนะครับให้อยู่บนหน้าไม้ของเรา นะครับ ฝึกทั้งด้าน โฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์นะครับหน้ามือและหลังมือนะเหมือนกัน ต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกที่2นะเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับใช้ไม้ปิงปองนะครับประคองลูกปิงปองไว้บนไม้แบบนี้เหมือนเดิมนะ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนโยนลูกปิงปองนะครับโดยใช้ไม้นะ ขึ้นสู่อากาศนะครับระดับสายตาแบบนี้ แล้วรับด้วยไม้ปิงปองนะครับ แบบนี้นะครับฝึกให้เกิดความชำนาญพยายามประคองลูกนะครับอย่าให้ลูกหล่นพื้น นะเราต้องรู้จักการผ่อนแรงนะครับ การผ่อนน้ำหนักลงมาจังหวะที่ลูกกำลังจะตกสู่ไม้ นะครับ ฝึกทั้งหน้าโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์นะครับ แบบฝึกที่3นะครับจะเป็นการเดาะลูกปิงปองนะครับโดยจะให้นักเรียนนะครับหัดเดาะหัดเดาะก่อนเริ่มจาก1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งและ5ครั้งนะครับโดยวิธีการนะครับให้นักเรียนเดาะครั้งที่1แล้วใช้มือจับไว้แบบนี้ ดูใหม่นะครับจะใช้มือโยนก็ได้นะครับ ใช้การโยนนะโยนตีจับ โยนตีจับนะครับหลังจากนั้นนะครับเพิ่มเป็น2ครั้ง โยนตีตีแล้วจับ โยนตีตีแล้วจับ นะครับเมื่อเก่งแล้วนะครับอาจจะเพิ่มเป็น3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งหรือ10ครั้งเลยก็ได้นะครับแบบนี้ นะครับพยายามฝึกทั้งหน้าโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์นะครับเหมือนกัน โยนตีจับ โยนตีแล้วจับนะครับเมื่อเก่งขึ้นเพิ่มจำนวนครั้งเข้าไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สังเกตนะครับลักษณะการเดาะนะมาสเตอร์นะครับจะพยายามเกร็งข้อมือเอาไว้นะครับข้อมือจะไม่พลิ้วแบบนี้จะต้องเกร็งเอาไว้นะครับใช้การยกแขนขึ้นลงนะเราจะไม่งัดไม้แบบนี้นะครับยกแขนขึ้นลง ยกแขนขึ้นลงนะยกแขนขึ้นลง นะครับเห็นไหมเกร็งข้อมือไว้นะครับตาอยู่ที่ลูกปิงปองตลอดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทักษะนะครับการจับไม้และการสร้างความคุ้นเคยนะครับซึ่งจะฝึกไม่ยากเลยนะครับทบทวนนะการจับไม้นะครับมีทั้งหมด2แบบด้วยกันคือแบบที่1นะครับการจับแบบ shake hand นะครับและแบบที่2นะครับคือการจับแบบปากกาหรือจับไม้จีนนะครับพยายามศึกษาและจำข้อมูลเอาไว้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านไม่เป็นไรลูกนะครับหนูพยายามจำข้อมูลที่มาสเตอร์บอกนะครับคือการจับไม้จะมีแบบ2แบบด้วยกันนะครับจับแบบ shake hand จับยังไงนะครับจับแบบไม้จีนหรือปากกาจับยังไงนะครับส่วนใครที่มีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านนะครับให้หนูฝึกตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับวันนี้นะครับก็มาสเตอร์นะครับก็จะฝากไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับเรามาเจอกันใหม่ในทักษะต่อไปนะครับสำหรับวันนี้มาสเตอร์นะครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ